ทักทายสบายดีเนาะวันนี้มาเบื้องบรรยากาศอยู่ประตูใส่เนาะนกำลังะกะเตรียมต้นทับปีใหม่ปีสองพันสิบหกนะมื้อนี้ก็วันที่สามสิบเนาะเดี๋ยวเราสิไปเบื้องบรรยากาศทางนาด้านในเนาะ <c oughs> อันนี้เขาเส้นทางแนละ้เพิ่นปิดแล้วเนาะเส้นทางเนาะเพิ่นปนะิดนะนะอ่า ประมาณ300เมตรเนาะเพราะว่าเขามาทางอันนั้นเส้นทางอันนัตีซองเนาะหรือว่าถนนอาเซียนเนาะ <_ letter> เป็นได้ปิดแล้วเนาะเพราะว่ามืออื่นกันเป็นมือสงทายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้วเนาะจะมาเบินทำกันเลยทุกคน นี่เขาอยู่จุดไฟแดงเนี่ยอาเป็นว่าจุดไฟคนก็กำลังเริ่มเข้ามาเนาะมือนีวันที่สามสิบเดียวสีพาสมแต่ละจุดอ่า เป็นมื่ออื่นเนาะเขาสีจัดเจใส่อ่าตอนนี้เขามาอยู่ทางด้านล่างของประตูใส่นี่เน,เนาะเป็นคนมันกำลังควบอานาไปเนาะว่ามันโอเคบ่งามบส่สทุกคนเอ,เอามาปืนร่นกันเลยมาเลยมาเลยมาเลยเอาเปืนเนาะเดี๋ยวม,มา ทำม,มาเลยตอกลองมาเมื่อวันที่ทำิเนาะที่ทำคลิปต่อกล้องก็เมาบ่อกล้องการาท้ว่นดีเมือมีทคลิก็พอนะฝากคือค,มคมนมาเบิกกันเด้อ เดี๋ยวเขาจไปเบิ้องจุดบอาอ่าทยรูปเนาะ่ายรูปเป็นทีลเลือว่า่ายรูปเล้วก็เปลี่ยนเป็นควยครให้คนฮักเรือว่าวรให้พ mm ี hmm. s <S ่ใหม่เนาะสองวนกกี à, no? uh, uh, ่เนาะกเบิ้งปุบแต่ กูนำเขาเนาะอันนี้เป็นสุภาพบุรุษที่ ไปโทร่เดียววันอาไปตอนโรงาน นี <House> ่ไปไี่อนที่ตอมาสโต้เนอุกที่มันเอามาโซนี่เป็นฮุกเต็มเนาะฮุกเต็มฮุกอะไรนี่ งามไปนียเนาะ,ะนี่ตั้งฟองฝากฝากนี่เรามีเนาะคือกันนี้มันงาม อะีนเป็นพ <ang! S 1> กกแนอะไรเีหอของริษัองคาผ่มเม่าที่เรกัน ก็ของป้าที dad, ่เป er ็นคนผีบ้านเราคือแบบเขาไปเมืองละเมืันใหม่เพราะว่าเมืองละบาท่านก็ไม่เข้าไปคือบองเสือก็ไม้เข้าบางเสือก็ไเข้า เขาพยัายามไล่เขา โเ็นลขไก่แถวันนี้นะแม่